วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการเสริมหน้าอกด้วยไขมันตัวเองนะฮะ ก็เดี๋ยวมาคุยกัน ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดู chandelier ติดที่ห้องกันนะครับ ก็ตอนนี้คือบ้านเป็นสไตล์ modern แต่ว่าอยากได้ chandelier แบบโบราณนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันดีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเข้ากันไหม
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันเรื่องการฉีดไขมันเสริมหน้าอกแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่สาวๆหลายๆคนสนใจนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่สาวๆสนใจเลยก็คือเรื่องการเสริมหน้าอกแต่ว่าวันนี้ผมมีเรื่องที่น่าสนใจกว่านั้นมาพูดคุยกันกับเพื่อนๆในระหว่างที่ผมกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่เพื่อลดน้ำหนักนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการเสริมหน้าอกด้วยไขมันตัวเองนะฮะสาวๆเนี่ยจะสนใจในเรื่องของรูปร่างเรื่องของร่างกายมากโดยเฉพาะสัดส่วนต่างๆที่เป็นส่วนโค้งส่วนเว้าส่วนนูนสาวๆบางคนนะครับอยากจะให้มันมีส่วนที่มันนูนออกมาบูมบูมอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าไม่อยากใส่ซิลิโคนเพราะว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมมีความหวาดกลัวนะครับมีความกังวลว่าเสริมไปแล้วจะเป็นมะเร็งหรือเปล่านะฮะหรือว่าเสริมเข้าไปแล้วมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็เลยมีคนกลุ่มหนึ่งที่สนใจที่จะใส่เป็นไขมันตัวเองเข้าไปในการเสริมหน้าอกอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้ก่อนอื่นเลยก็ต้องมาถามคำถามว่าการเสริมหน้าอกด้วยไขมันตัวเองมันคืออะไร การเสริมหน้าอกด้วยไขมันตัวเอง มันก็คือการนำไขมันจากส่วนเกินของร่างกายในส่วนอื่นนะครับ เช่นหน้าท้องพุงต้นขาก็สามารถที่จะดูดเพื่อมาฉีดที่หน้าอกทำให้หน้าอกดุมๆออกมาได้ ก็เป็นเทคนิคที่ได้ผลดีนะครับ นอกจากจะเป็นเซลล์ตัวเองแล้วยังได้ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งให้ตรงนี้เยอะตรงนี้น้อยได้ตามความสะดวกตามความพอใจของทั้งแพทย์และก็คนไข้ได้เลย ก็เหมาะสำหรับผู้หญิงที่มีขนาดหน้าอกปานกลางจนถึงใหญ่แล้วอยากฉีดเพิ่มนะครับอยากจะได้ขนาดที่มันใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เป็นคนไข้ที่เหมาะที่จะมารับการฉีดเต้านมนะครับหรือว่ามีคนไข้อีกประเภทหนึ่งครับคือเคยเป็นมะเร็งเต้านมแล้วมีการฉายแสงก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบ ข้อดีของไขมันที่ฉีดเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะไปช่วยฟื้นฟูสภาพผิวบริเวณเหล่านั้นที่ทำให้สภาพผิวมันเนี่ยมันโอเคขึ้น อีกผลพลอยได้หนึ่งก็คือการที่เราได้ดูดไขมันส่วนเกินครับผมได้ดูดไขมันฟรีไปในตัวโอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ล้ำเลิศเลยนะฮะข้อดีอีกข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือการที่มันไม่มีแผลครับไม่มีแผลใส่ซิลิโคนเพราะว่าการฉีดไขมันเนี่ยจะแผลเป็นแค่รูเข็มเหมือนกับที่เราฉีดยาทั่วไปการฉีดไขมันที่เต้านมเนี่ยกระบวนการทำนะครับจะแบ่งออกเป็น2ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกคือการดูดไขมันโดยเราจะเอาไขมันจากบริเวณที่เราคิดว่ามันเป็นส่วนเกินดูดออกมาพอดูดออกมาเสร็จเนี่ยนะครับเราก็จะเอามาทำการผ่านกระบวนการคัดเลือกไขมันด้วยวิธีการต่างๆซึ่งมีหลายวิธีขึ้นอยู่กับแพทย์แต่ละท่านที่เราจะใช้อย่างผมเองใช้เป็น nano fat graft ก็จะมีกระบวนการของการทำไขมันให้เป็นระดับนาโนก่อนที่เราจะนำไขมันเนี่ยไปฉีดให้กับคนไข้ก็แน่นอนครับมันก็จะมีระดับ macro ระดับนาโนแล้วก็ระดับธรรมดาซึ่งก็ในปัจจุบันระดับนาโนก็ถือว่าเป็นระดับที่ย่อยที่สุดณขณะนี้พอเราได้ทำ nano fat selection แล้วนะครับเราก็มาเตรียมพร้อมที่จะฉีดเราก็จะใช้เป็นเขาเรียกว่า cannula นะครับในการฉีดเซลล์ไขมันนะครับที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วเนี่ยเข้าไปในร่างกายของคนไข้ แน่นอนครับว่าภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการดูดไขมันเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับเช่นการติดเชื้ออักเสบนะครับมีน้ำเหลืองคั่งได้มีเลือดคั่งได้แล้วก็บริเวณที่ดูดไขมันก็อาจจะเกิดปัญหาผิวขรุขระตามมาได้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่บริเวณที่เราดูดไขมันนะครับอันที่2ก็คือบริเวณที่เราฉีดไขมันนะครับแน่นอนว่ามีโอกาสเกิดการติดเชื้อได้เกิดโอกาสมีไขมันตายแล้วมันเกิดเป็นถุงซิสของไขมันที่คั่งอยู่บริเวณที่มันตายอันนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ปัญหาของเรื่องของการไม่ติดนะครับหรือว่าติดน้อยอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาวะแทรกซ้อนนะครับอีกอันนึงเลยนะครับก็มีภาวะหินปูนมาเกาะบริเวณไขมันที่ฉีดซึ่งก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอันตรายแต่อย่างใดนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าใครมีคำถามสามารถถามลงมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมแชร์ประโยชน์และก็ความรู้นี้ไปให้กับเพื่อนๆนะครับส่งมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย